กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมคำพองเทพาคำ ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในสัดส่วนของผู้แทนภาคอีสาน ผมขอยืนยันกับท่านประธานนะครับว่าสิ่งที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้นะครับเป็นการ ขอยืนยันว่าเป็นการแปลญัตติในวาระสองนะครับไม่ใช่เรื่องของการรับหลักการแต่อย่างใด ซึ่งเพราะผมเนี่ย ขอเปลี่ยน นะครับชื่อพระราชบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 เป็นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพื่อบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2565 ท่านประธานที่เคารพครับ นับจากที่เรามี การใช้ระบบ การจัดทำงบประมาณเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนมาแล้วนะครับ3 ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยเรา ใช้ระบบ แสดงรายการหรือระบบตะกร้า แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นระบบแผนงานโครงการ แล้วล่าสุดก็เปลี่ยนเป็นระบบ มุ่งเน้น ผลงาน ตาม ยุทธศาสตร์ นั่นหมายความว่าในการ จัดทำงบประมาณเนี่ย นะครับ มีการเปลี่ยนมาเป็นระบบมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์เนี่ย เมื่อปี 2542 นะครับในยุคของที่ท่านประธานดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซะด้วยซ้ำนะครับ นั้นเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้นะครับ หรืออาจจะรู้ นะครับว่ามีการเปลี่ยน แต่ผมเนี่ยคิดว่าผมไม่รู้เพราะดูเนื้อหา ในงบประมาณของแต่ละปีเนี่ยที่จะทำมาเนี่ยเราจะเห็นว่า มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่จะมุ่งเน้น ในเรื่องของ การที่จะ ทำตามยุทธศาสตร์ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ในการ จัดทำร่างงบประมาณปีนี้เนี่ยเรา นะครับทางผู้จัดก็บอกว่าเป็นใช้ตามระบบ Strategic Performance Based Budgeting หรือ ระบบ ที่มุ่งเน้น ผลงานตามยุทธศาสตร์นะครับ แต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมกล่าวเรียนท่านประธานนะครับว่ามัน ยังเป็นระบบเดิมอยู่นะครับ ดู เราก็ยังเห็นคราบไคลของระบบเดิมนะครับระบบงบประมาณเดิม นะครับแม้ว่ามันจะมีเรื่องของคำว่ายุทธศาสตร์ แต่อย่าลืมว่ายุทธศาสตร์ นะครับเป็นยุทธศาสตร์20 ปีใครเป็นคน ร่างยุทธศาสตร์20 ปีซึ่งมันหยาบกระด้างมันแข็งกระด้างหรือแม้แต่นโยบายเองก็ไม่ ได้สอดรับกับ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับหรืออยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่จะ ในปัจจุบันที่จะนำไปสู่อนาคตนะครับ นอกจากยุทธศาสตร์แล้วนะครับท่านประธาน กลไกของ SPBB หรือ ระบบงบประมาณที่ใช้ ผลงานนะครับมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์เนี่ย กลไกอื่นอีก6กลไกนะครับไม่ว่าจะเป็น อันนี้ละยุทธศาสตร์นะครับบอกไปแล้วว่ามันไม่ได้ตอบรับมันไม่ได้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือว่าเพื่อที่จะนำไปสู่อนาคตเลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ MTEF ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ได้แสดงบทบาท ในการที่จะทำให้งบประมาณฉบับนี้นะครับได้ อย่างตรงกับระบบนะครับ การเพิ่มขอบเขต ครอบคลุม ไม่ครอบคลุมหรอกครับนะครับ การกระจายอำนาจธรรมาภิบาลการติดตามประเมินผล ทั้ง3 4 5 ส่วนนี้เป็นอัมพาตนะครับท่านประธานที่เคารพครับ ในการที่ผมจะ แปร ยติ ในการเปลี่ยนชื่อพระราชบัญญัติ นะครับ จากพระราชบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 นะครับ ซึ่ง ก็ เป็นสิ่งที่ทำตามประเพณีกันมานะครับว่าพอสิ้นปีพอถึงฤดูกาลก็ทำงบประมาณประจำปี นะครับมาเป็นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพื่อบริหารราชการแผ่นดิน ก็เพื่อที่จะนะครับ ให้มัน ให้ชื่อนะครับให้ชื่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพื่อบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับ เข้ามากำกับ นะครับเข้ามากำกับ ให้กฎหมายฉบับนี้ ได้ ทั้งกระบวนการโดยเฉพาะ ในกระบวนการจัดทำเนี่ยมันผ่านไปแล้วล่ะแต่ ในส่วนของกระบวนการที่จะ บริหารงบประมาณใน อนาคตในปี 2565 เนี่ยหลังจากที่ งบประมาณฉบับนี้ผ่านสภาไปแล้วเนี่ยนะครับ จะได้อยู่ในระบบ ซึ่งรัฐบาลซึ่งสำนักงบประมาณเนี่ยนำมาใช้ ในการ จัดทำงบประมาณ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ครบถ้วน นะครับอย่างน้อยๆก็การ ใช้งบประมาณนะครับการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ย ซึ่ง เราก็เห็นว่า ทั้งกระบวนการจัดทำการทำข้อมูล นโยบายยุทธศาสตร์ต่างๆหรือแม้แต่แผนงานโครงการมันเป็นเรื่องของการ top down ทั้งนั้นเลย นะครับเป็นการสั่งการเป็นงบประมาณที่ top down ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการกระจายอำนาจซึ่งเป็นนกลไกสำคัญของระบบ SPBB เนี่ยมันเกือบจะไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ ดังนั้น นะครับผมคิดว่าการเปลี่ยนชื่อพระราชบัญญัติ นะครับ งบประมาณมาเป็นพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพื่อบริหารราชการแผ่นดินเราก็จะเห็นชัดว่า งบประมาณเนี่ย มันต้องเอาไปใช้เพื่อการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่ใช่เอาไป จับจ่ายใช้สอย นะครับ ตามหน่วยงานบางหน่วยงานก็ ไม่รู้ตามอำเภอใจหรือเปล่าผมก็ไม่อยากจะกล่าวหานะครับแต่ว่าชื่อของ พระราชบัญญัติงบประมาณ เพื่อบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2565 เนี่ย ถ้าหากได้รับการ เห็นชอบนะครับจากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในสภาแห่งนี้ ก็จะเป็นบรรทัดฐานว่าการที่เราจะนำหลักการอะไรก็แล้วแต่ ที่จะมาใช้ในการ จัดทำงบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีความชัดเจนแล้วก็เป็นไปตาม หลักการนั้นด้วยนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพเป็นประโยชน์กับ แผ่นดินเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ท่าน จะชี้แจงก็ได้นะครับหรือไม่ชี้แจง เชิญนะครับ
เรียนท่านประธาน ที่เคารพผมนายวิเชียร ชวลิต ในฐานะกรรมาธิการขออนุญาตเรียนว่าขอยืนตามร่างเดิมนะฮะเนื่องจากเป็นถ้อยคำที่ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตั้งแต่มาตรา 141 ถึงมาตรา 144 ครับขอบพระคุณ
ครับ ท่านคำพองยังยืนยันไหมครับถ้ายืนยันก็จะลงมติ ถ้าไม่ติดใจก็จะ
ยังยืนยันครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ผ่านไปยังยืนยันนะครับ
ยังยืนยันครับ
ครับถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอมติที่ประชุมตั้งแต่ชื่อร่างแหละครับก็เชิญท่านสมาชิกเข้ามา
ครับผม
เพื่อแสดงตนตรวจสอบองค์ประชุมนะครับ ก็ รบกวนสมาชิกเข้ามาลงมตินะครับ สมาชิกเข้ามาแล้วก็กรุณากดบัตรเพื่อแสดงตนตรวจสอบองค์ประชุมครับ
อ้าวมานั่งใน
สมาชิกที่ เพิ่งเข้ามานะครับกรุณา กดบัตรเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมครับ